สวัสดีเพื่อนๆเช้าวันจันทร์ครับผมวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ครับเพื่อนๆครับผม เวลาอัดคลิปนะครับตอนนี้ก็ 9:21 น.นะครับนะฮะเมื่อคืนผม ทำการบ้านหุ้นนะฮะก็เราไปเจอหุ้น สวยๆมาอีก 2-3 ตัวครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเจอ มันจะเป็นหุ้นตัวใหญ่ครับเพื่อนๆครับก็หุ้นตัวใหญ่ตัวที่ผมหมายถึงนี้ก็คือหุ้นราคาตั้งแต่15 บาทขึ้นไปนะครับ นะฮะก็ของผมก็จะเหมาเป็นหุ้นใหญ่หมดเลยนะครับคือหุ้นราคาใหญ่ครับประมาณนั้นฮะ ก็เดี๋ยวมา ดูตัวแรกกันเลยครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็ ตัวแรกก็คือ BBIK ครับเพื่อนๆนี่ครับ BBIK แนวโน้มนะฮะ มาพักตัวเลยครับผมก็คือยิงแท่งเขียวมาแล้ว นะครับ ยิงแท่งเขียวมาแล้วแล้วก็มีแนวโน้มพักตัวมาแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวผมขยาย นี่แท่งพักตัว แท่งพักตัวเขาเดี๋ยวผมพิมพ์นิดนึงจะได้ดูง่ายนี่ครับ นี่ครับ แท่งพักตัวครับ นะครับ วันนี้ดูแนวโน้มกันอีกทีหนึ่งว่าจะพักตัว หรือจะไปเลยนี่ครับถ้าพักตัว ก็ ตรงจุดแนวนี้ฮะ จุดนี้ นะครับ หรือจะไป พร้อมเล่นเลยนะครับก็จะเฝ้ากันตัว BBIK นะครับตัวนี้ราคา 41 บาท 50 สตางค์ครับเพื่อนๆครับก็คือปิดวันศุกร์ปิดไป 41 บาท 50 สตางค์ นะครับก็เดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวงบ การเงินเขาจะออกวันที่ 8 เดือน 11 นี้นะครับก็คือหรือวันศุกร์นี้แหละครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าวันงบออกจะตรงกันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับก็คร่าวๆครับประมาณนี้ตัว BBIK นะครับมันเป็นแท่งที่พักตัวแล้ว นะฮะมันเป็นแท่งที่พักตัวแล้วก็คือ รอจังหวะอย่างเดียวครับเพื่อนๆนะครับก็ที่เล็งจะเฝ้ากันนะ ที่ผมจะเฝ้านะครับนี่ BBIK นะครับก็เดี๋ยวดูแนว stop loss กันอีกทีนึงนะครับ ก็ตัวที่2เลยนะครับเพื่อนๆก็คือตัว Ditto DITTO เดี๋ยวผมพิมพ์ไปก่อน นี่ Ditto ครับ นี่ครับ หลุดเส้น หลุดตัวเขา คัดทิ้งครับ นี่ครับก็คือเล็งจะเฝ้าไว้เหมือนกันนะครับดิโต นะครับตัวนี้ราคา 18 บาท 80 ตังค์ครับปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ นี่วันนี้ต้องดูแนวโน้มกันอีกทีนึงครับจะเป็นหุ้นที่ volume เข้าเมื่อวันพฤหัสนะครับเพื่อนๆหุ้น volume เข้า นะครับก็เดี๋ยวเราจะดูการ เขาเรียกอะไรอ่ะผมจะบอกว่าจะดูการพักตัวก็ไม่ได้เราก็ไม่อยากจะให้พักตัวนาน นะครับก็เราจะดูว่าเขาจะย่อลงไปเท่าไหร่ แล้วก็เราจะซื้อตอนไหนดีกว่า นะฮะเพราะว่าถ้าเขาพักตัววันนี้ผมก็ว่าแนวโน้มก็ไม่สวยนะ ถ้าเขาพักตัวลงแท่งแดงลงลึกนะเดี๋ยวดูตามสภาพตลาดกันอีกทีครับเพื่อนๆครับสำหรับที่โตะนะครับ นะฮะตัวนี้ก็ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว SIP SISB นะครับอันนี้เป็นวันนี้มีแต่หุ้นเช้าวันจันทร์นะครับหุ้นตัว ไม่ซิ่งมาก หุ้นมีราคาแบบเกิน15บาทครับเพื่อนๆครับตัวซิปนี้ก็คือผมไม่แน่ใจผมอ่านถูกไหมนะเพื่อนๆนะ SISB ตัววันศุกร์ก็จะปิดที่34บาท75สตางค์ นะครับก็งบออกวันที่ เดี๋ยวผมบอกงบออกด้วยคร่าวๆนะงบออกงบการเงินเขาจะออกวันที่11เดือน11พฤศจิกายนเนี่ยฮะก็คือวันจันทร์หน้า นะครับก็เรายังมีเวลาเล่นอยู่ผมเฝ้าสังเกตอาการของ SISB เมื่อวันศุกร์นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องใจเย็นถ้าเพื่อนจะเล่น ถ้าจะ ชอบตัวนี้นะครับค่อนข้างจะต้องใจเย็นเลยเพราะว่าการเคลื่อนตัวแต่ละช่องของเขาเนี่ย มันต้อง มีความอดทนนิดนึงครับนี่ฮะผมเฝ้าอยู่เมื่อวันศุกร์นะ เมื่อวันศุกร์ นะครับ ก็ดูถ้าวันนี้ มีแท่งแดง ย่อตัวลงมา นี่ฮะ ผมอาจจะ สนใจนะครับเพราะว่าแท่งนี้มี volume ครับเพื่อนๆนะครับแท่งนี้มี volume วันที่31ครับก็วันพฤหัสครับ นี่ฮะ volume เข้าครับผม SISB นะครับก็คิดว่านักลงทุนก็น่าจะมา เข้าตัวนี้ก็คือจะเก็งกำไรงบ การเงินนี่แหละผมว่านะ ถ้าดีก็ไปแน่นอนแต่ถ้าไม่ดีก็ มาเริ่มกันใหม่นะครับเขาจะลงเขาจะขึ้นเราก็ต้องดูกันใหม่ นะครับก็มีเวลา5วันก่อนที่งบจะออกวันจันทร์หน้า นะฮะก็วันเช้านี้ก็เป็นหุ้นตัวใหญ่หมดเลย3ตัว นะครับก็การเคลื่อนตัวก็อาจจะไม่เร็วมากเหมือนหุ้นเมื่อวานที่ผม บอกไปในเพจกับใน YouTube นะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เช้านี้ก็เอามาเฝ้ากันแบบ ใช้เวลารอนิดนึงนะครับ แนวโน้มก็ดูดีเลยครับทั้ง 3 ตัวครับก็ BBIK แล้วก็ Ditto แล้วก็ตัว SISB นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ ใกล้จะ Pre-Open แล้วครับเพื่อนๆครับเช้านี้ก็เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันว่าตัวไหนเข้าสูตรในการย่อของเราแล้วก็เดี๋ยวเราจะ buy เข้าไปเพื่อทำกำไรนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ เทรดทุกครั้งก็มี stop loss ทุกครั้งครับเพื่อนๆครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับ